หวัดดีเจ้า วันนี้มาย่างปลาสาเกแหมแล้วเนาะ ปลาแซลมอนเจ้า ปลาแซลมอนเกลือนี่ป้าดาวไปซื้อมาเนาะ ก็จะหั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นแบบนี้แหละ ป๋าหมักเกลืออ่อนๆ ทีนี้เฮาซื้อมาแล้ว มันเป๋นป๋าเนื้อดิบ มันก็ ป้าดาวก็เอาไปตากแดดอีกอะ ตากแดดสองแดดเนาะ แดดมันบ่ออก อัน แดดมันบ่แรง แล้วก็เอามาย่าง เวลามาย่างแล้วมันบ่ติดกระทะอี้นะ โอ้ มันขนาด เอาป๋าใส่กระทะไว้ก่อนเนาะ มันนานสุก ตี้ดำๆ นี่มันบ่ใจ้ไหม้นะเจ้า มันเป๋นคราบน้ำมันเนี่ยกะเนี่ย กำเดียวก็ต้องเอากระดาษซับออกเนาะ ใผชอบกิ๋นป๋าย่างมาตางนี้นะเจ้า เข้าไปกดไลก์ดับตี้มันสิจ๊ะ
เข้าว่าได้หยัง จะหามเขาแล้วเหรอ
อู้กับเปื้อนร่วมโลก โอ้ ป๋านี่มันแต๊มันว่าเนาะ จะอี้เอาไปทอดบ่ไหวละเจ้าเนี่ย มันต้องย่างอย่างเดียว
ป๋าพวกนี้มันต้องย่าง
หอมหอมเนาะ ป๋าย่างนี่ กิ๋นกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวนึ่งก็ได้ ข้าวเหนียวกับข้าวนึ่งอันเดียวกั๋นนั่นนะ ถ้าแหมด้านเดียวมันได้เนี่ย ก็เดี๋ยวก็สุกแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวก็ได้กิ๋นป๋าดิบปะกั๋นนั่น กระดาษซับมันนี่ต้องซื้อแหมอย่าง แต่แปงน้อย แต่มันหนา นี่ต้องใจ๊ทีกำสามแผ่น สี่แผ่น โอ้ เสียเวลาเลย ย่างป๋าหอมๆ ย่างป๋าหอมๆ ใผมีน้ำพริกแจ่วกับข้าวนึ่ง เอามากิ๋นกับป๋าย่างนะเจ้า ป๋าย่าง ป๋าย่าง ถ้าใผจะเอามาย่างแคะ โดยตี้บ่ต้องห่อใบต๋อง บ่ทอด ต้องเอาตากแดดสักแดดสองแดดเจ้า แล้วเอามาย่าง มันจะบ่เละอี้ไง มันออกแข็งๆ หน้อยอี้ก่ะ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ย่างป๋าสาเก ป๋าแซลมอนเนาะ ป๋าเกลือ ทำกั๋นดูเจ้า ป้าดาวก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ